สวัสดีค่ะ มาทำอาหารขายมาทำอาหารทานกันค่ะกับครัวสร้างอาชีพ by ชมดาวค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูแกงป่าค่ะ เราจะแกงป่าปลาดุกค่ะวันนี้ มาดูเครื่องปรุงค่ะมีอะไรบ้าง มีปลาดุกค่ะ ประมาณ ปลาดุกประมาณ 7 ขีดค่ะ มีพริกแกงป่าค่ะ ประมาณ100 กรัมหรือประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เราจะเพิ่มความเผ็ดด้วยพริกค่ะประมาณ 5-6 เม็ด กระชายค่ะ ดับกลิ่นคาวปลานะคะ มีน้ำปลาประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลปี๊บประมาณ 1 ช้อนค่ะ ผักเราจะมีมะเขือเปราะค่ะ มีถั่ว มีใบกะเพรา ที่จริงต้องมีหน่อไม้ด้วยนะคะ แต่ว่าหน่อไม้เราลืมหน่อไม้ค่ะ <coughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ใส่หน่อไม้ก็ไม่เป็นไร มีน้ำเปล่าค่ะ เดี๋ยวมาทำพร้อมกันเลยค่ะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ เราจะผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนค่ะใส่ปลาลงไปรวนกับเครื่องแกงก่อนค่ะเติมน้ำนิดหน่อยนะคะ เราจะรวนปลากับเครื่องแกงก่อนค่ะ ปลาของเราจะได้ไม่คาวนะคะรวนสักพักค่ะ จนกว่าเครื่องแกงจะเข้ากับเนื้อปลาเราดีค่ะ ปลาสุกประมาณ 30-40% ค่ะ โอเคค่ะ ปลาเราสุกประมาณนี้ค่ะ เครื่องแกงเราก็เข้ากับซึมเข้ากับเนื้อปลาดีแล้วค่ะ เราเติมน้ำแกงเลยค่ะ พอท่วมตัวปลาค่ะ พอท่วมค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ก่อนเนาะ เร่งไฟขึ้นเลยค่ะ ปรุงรสเลยค่ะ เพิ่มพริกลงไป ปรุงรสค่ะ น้ำปลาประมาณ2ช้อนค่ะ ระวังเค็มนะคะ พริกแกงเราก็เค็มอยู่แล้ว น้ำตาลปี๊บลงไปเลยค่ะ 1ช้อนโต๊ะ แล้วเราค่อยชิมเอาอีกทีนะคะ กระชายลงไปเลยค่ะ รอน้ำแกงเราเดือด แล้วเราค่อยใส่มะเขือลงไปค่ะ ช้อนฟองออกค่ะ โอเคเลยค่ะ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ มะเขือเปราะของเราลงไปเลยค่ะ กดมะเขือให้โดนน้ำแกงค่ะ จะได้ไม่ดำ ใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยค่ะ ทีนี้รอทุกอย่างสุก เราค่อยใส่ใบกะเพรานะคะ ปลาดุกของเราก็สุกแล้วค่ะ ปลาดุกสวยค่ะวันนี้ไม่เละด้วย ชิ้นตัวใหญ่พอดี ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปวันนี้ปลาดุกสวยค่ะ เพิ่มน้ำตาลอีกนิดนึงค่ะ จะได้กลมกล่อมแทนผงชูรส เติมน้ำปลาอีกนิดนึง ประมาณนี้ค่ะ โอเค สุกแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราเลยค่ะ สุกแล้วปิดไฟเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ มาจัดจานกันเลยค่ะ